ส่วนเบรกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันด้วยความรักของโอมอิทธิศักดิ์และก็โบวี่อัฐมานะฮะที่เห็นหวานๆออกสื่อแบบนี้เนี่ยล่าสุดเพื่อนซีของทั้งคู่ออกมาแฉครับว่าตัวจริงหวานยิ่งกว่าที่ออกสื่ออีกฮะ
เพราะสาวจิ๊บปกฉัตรโบวี่อัฐมาและโอมอิทธิศักดิ์สนิทสนิทกันในกองถ่ายซิทคอมเรื่อง Love Complex คอนโดวุ่นจุ้นรักอยู่แล้ว สาวจิ๊บก็เลยทำหน้าที่แฉ เอ้ย ช่วยกระแซะคู่รักคู่นี้ถึงงานฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบสอง ปีของสาวโบวี่ว่า แม้จะไม่ได้ฉลองตรงวันเพราะสาวโบวี่ไปลั้ลลาอยู่เมืองดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่หนุ่มโอมก็ไม่ลืมที่จะพาสาวโบวี่ทานข้าวย้อนหลัง ซึ่งก็ทำเอาฝ่ายหญิงหน้าบานไม่น้อย เพราะหนุ่มโอมจัดเต็มทั้งดอกไม้และของขวัญวันเกิด ที่สาวโบวี่บอกว่าไม่เคยหวังมาก่อนว่าจะได้จากหนุ่มโอมค่ะ
ให้ดอกไม้แล้วก็ให้ของขวัญ ซึ่งอันนี้เซอร์ไพรส์เพราะว่าเคยคุยกับเขาแล้วว่าจริงๆอะโบเป็นคนที่โบไม่ไม่เน้นของขวัญคือโบเหมือนแบบไม่ได้มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษพาไปกินพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากกินอาหารอยากพาไปไปเที่ยวดีๆอะไรอย่างงี้มากกว่า เป็นสร้อย
มันน่าจะเหมาะกับเขามากสุดแล้วครับเพราะว่าเราไปงานเงี้ยเขาก็ก็คิดว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็มีเราไปด้วย
อ่ะ นี่ไงแสดงความเป็นเจ้าของไงเพชรล้อมไหม
เพชรแต่ไม่ล้อมเป็นจี้จี้จี้โอ๊ยขยี้อะไรนักหนา ไม่คืออย่างนี้เวลาเวลาเราไปเวลาเราไปทำงานที่กองอ่ะ เวลาเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเราต้องถอดเครื่องประดับออกหมด แล้วโบเคยทำของหายไง แล้วพอถ้าเกิดแบบเป็นของที่มีมูลค่าเราจะไม่อยากพกไปกอง เราจะใส่วันที่เราแบบไม่ไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากจะหวานในชีวิตจริงแล้ว ยังทำให้คนโสดหมั่นไส้อีก เพราะทั้งคู่เล่นละครคู่กันในซิทคอมเรื่อง Love Complex คอนโดวุ่นจุ้นรัก แต่จะหวานเยิ้มขนาดไหนชมได้ทุกคืนวันอาทิตย์ สี่ทุ่มสี่สิบนาทีทางช่อง เก้า MCOT HD ค่ะ
ก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะฮะส่วนตอน